แกงหน่อไม้อีกเลยนะ หาหน่อไม้กับลุงพันธุ์มื้อนี้ แกงใส่เห็ดใส่ผักคะพร้อม มา มาพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน แกงหน่อไม้ใหม่สดๆ เลยหั้นนะ ไปกับลุงพันธุ์มื้อนี้ได้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดพร้อม ได้ไข่มดแดงนำพุ้นน่ะ ไข่มดแดงกะยังบ่ได้เลอะ แม่ไต่ยื้อๆ สดๆ เลยมดแดงกะ ปาดโธ่ เห็ดพี่น้อง เห็ดกะงาม กำลังจุ่มๆ ปาดโธ่ นางเนี่ย บางอันก็เป็นเป้งเลยได้ เดือน 3 เพ็งแล้ว ไข่มดแดงก็เลย อาหารบ้านนาเฮา มดแดงแกงหน่อไม้ โอ้ย สวด ตอนเที่ยงพี่น้อง นะ นะ ตึงๆ นี่ก็แกงหน่อไม้ อันนี้ก็ไปอย่างหนึ่งได้สอง ไปเทื่อหนึ่งได้สองอย่างพี่น้อง พุ้นนะ แกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้สดๆ เป็นแหนง แกงแบบเป็นดวงเลยนะ โธ่ น้ำลายก็ไหลเลยเนาะ คักคักคัก สิแกงใส่ผักคะ มื้อนี้ผักเหม็น มาเด้อ ใส่ไข่กุนเด้อ ไข่อีนะ
อ้าว กราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง
ติบข้าวติบน้อย
สุดที่มา
บ่ไปทางลุงคุณน้องเอ็ม
มาพี่น้อง
มีมดแดงพร้อม
แล้วไว้ให้เขาไอ้แป๊กตัวนึง
หน่อไม้
เขาบ่กินละ
มดแดงพร้อมพี่น้อง
เอามาแม่น เป็นยัง
มา มา มา
เบิ่งนะ
คือบ่ล้างมือให้มันแน่
ล้างมือกว่าให้ลูกก็จะก่อน
มา
แม่ป้อน
กินข้าวนำกัน
มาเลยแม่แป๊ก ชูบุกินมาเลยแม่
มาเด้อ
กุนเลย
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
มาเด้อกุน
หาเขาออกจากไทยนี่ลูก
นะฮะ ก็ออกจากไทย
เขาเอาไหม นอนสองรอบกันยิบหนึ่ง
ปากมีขีด
เดี๋ยวจะมาทะปะเราลองดังกินมาแล้วกันนั่นนี่
ปากกินหมาก
เออ ปากกินหมากละมุด
กินหมากละมุด มันก็เลยติด เขาเอาพงเลยค่ะ
อยาก อยาก ว่าบ่อยาก
เขากินแล้ว
ไป
เนอะ บ่ปอนบ่อันค่ะ
ปอนไง
เขายากเลยมันก็ได้บ่หา
ปอนปาก
มา มา เอาเลยจานนะ เอา
อยู่แล้ว
กินมันมา
นี่ก็ถอยออกอีกดิเผาย้ำ
ย้ำมาแม่น้องเอ็มเอ้ย
เขาบอกไปข่มขืนเนาะ
กำลัง พอดีมันข้าวสุก
เฮ้ยโยอยู่ลงหนอ
มันได้แล้วเขา
สอง
เอาสองตัวนี่
อายคือจะแงกนั่งไง
เอาแล้วนะ
เบิ่งหูกับมันสุกบ่
อันนี้อัน
ลงน้ำ
เอ้ย
มาแม่ นี่พาหลานมากินแม่
ปลาลง
มือนะฮะ
อื่นกดปลามาปูด
เจ้ากระลุม
เอาไปยังลงมึงมีอย่าง
แหมดิ
โคตรลมคนสองป่องสามป่อง
นิบ
ขาด
ใช่มองแมนมองไม้จักว่ามันอยู่ <laughs>
โอ้ขนาดป่าน่ะ
มันจะมาอยู่ช่ำเนาะแมนช่ำกูยังมาอยู่เลย
เออ
มุ่นมาเลย
มือเขาลงต้มตามต้มตามปลามันก็
ฮะ
คือน้องเลย
ลงเลยเลย
ลุกเข้า
มันบ่มีแหมันไม่มองเพียง
ให้บักเอ็มกับ
แซ่บน้องกินทำไมสดๆเลย
นี่นวล
นิ่ม
มึงคือบ่มากินข้าว
มึงก็มาพาหลานมากินข้าวมานาง
พาหลานมากินข้าว
กินข้าวนิ่ม
เออว่ะเธอก็เอิ้นน้ำขาว
เออ
เอิ้นผู้สาวกินข้าวไหม
นิ่มกินข้าวเออ
แม่ครั้งในโอ่งประมาณน่ะ
ให้ผักหลัง
นั่งกินลูกกิน
กินน้ำมา
เรียกได้เลยอันนี้ปะ
นะเอาหน่อย
อาป่าเลยมักลายได้ยังค่ะ
มากิน
กินแล้วบ่
ไม่อยากได้
กินปลา หนังออกเลย
หายน้องนางซักใช่ไหม
ลุงก้างมันเริ่ม
กล้าใส่
ใส่เจือเอง
ตั้งไว้
ข้างเป็นแงม
ก้างเป็นแง่มปลาเข้ามัน
ที่มันชื่อปลาข้าวมันเลย
อ่ะลูกอ่ะ
ลูกหนัง
เอามามา
เขาเม็ดได้เลยเนาะอายก็หลือซ้ำแล้วเขาหลือปังหลือเอิ้นให้ใช่ไหมถ่ายคลิปกับแบบเสียงทุกคนเนี่ยข้าวกึกกึก
ใช่อยู่ได้เดี๋ยว
ถ่ายกันตัดอ่ะขอเราหนักนะ
ใส่คลิปอีกเลย
ใช่กินลูก
อร่อยไหม
ก็บนนั่งถึงจะเจอลูกละ
นกน้อยมันเนี่ยจะมา
อร่อยไหม
ปลาค่าเลือดให้สุดแก่
มันไม่ได้แก่แล้วเขาถือมาแก่ในที่เจ้า
เออแม่บอก
เอ้ยยกเอาแล้ว
ก้าง
ต้นจะเปียกไหม
เอาน้ำให้น้องก็เอาน้ำให้น้อง
กินน้ำ
ไอ้บ่เฮ็ดเนี่ยไอ้บ่ไม่เนี่ยแม่น
โต้น
มันเป็นดอก ไม่อะ
ตักกินด้วยได้ไหม
กินบ่ไม้หัวมัน
ตักยัดเขียนขี้มันจะตาได้หน่อย
ไปเราไปน้ำเอิญจะล่างค่ะบ่กินแล้วป่ะวะ
บ่ใส่ขี้กูก็บ่กิน
มันกินน้ำอะไร
มันกินขี้กล้วยได้มี
ก็กินมาหลังค่ะ
ปลาหนองกันเนาะ มันก็คมอำลำ
เอามาหน่อยกิน
มันกินขี้กล้วยนะ
คนมากินกล้วยต่อ เอามากินกล้วยต่อ
แม่ว่าว่าแม่นี่
แม่ว่าว่า ง่วงเอฟตายเลย
ลองแม่นี่ขี้กล้วยอะไรนี่
ลูกงูแบบเอฟ คนมาชนใจกูว่าลูกงูมึงตาย มันมาว่าไว้แซ่บว่าเจ้าว่างูบักอินตายแล้ว
ลูกมันตายแล้ว
ตายกับมือใด